วันนี้เราจะไปพิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดิน เป็นพิพิธภัณฑ์ของสถาบันสิริกิติ์ที่จัดแสดงผลงานศิลปะ ชิ้นสำคัญที่มีความงดงามทรงคุณค่า อันเป็นศิลปะวัตถุของแผ่นดิน จากฝีมือของช่างสถาบันสิริกิติ์สวนจิตรลดา เราจะเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ส่วนนี้นะคะ ก็จะมีรถรางคอยบริการนะคะ จากจุดจอดรถ ซึ่งจะไม่แนะจะไม่อนุญาตให้เอารถเข้าไปถึงในส่วนของพิพิธภัณฑ์ด้านในนะคะ จะมีรถรางซึ่งสองข้างทางค่ะ จะมีวิวที่สวยงามกว้างขวางอยู่นะคะ รถรางที่พาไปก็จะมีเข้าออกอยู่ตลอดเวลานะคะ รอไม่นานค่ะ นี่ค่ะที่เราไปนะคะ สองข้างทางค่ะ เจ้าหน้าที่จะพาไปนะคะ แล้วก็ถึงจุดนัดนะคะ จุดนัดที่จอดให้ค่ะ เนี่ยค่ะถึงแล้วค่ะ เราก็จะลงจากรถนะคะ จากเดินเข้าไป เราก็จะเห็นความเป็นไทยแล้วค่ะ เห็นนะ มีป้ายบอกด้วยนะคะ นี่ค่ะ ป้ายบอก แล้วก็นี่ก็จะเป็นแผนผังนะคะ แผนผังของอ่าพิพิธภัณฑ์ เราจะเห็นม่านตัวที่ร้อยนะคะ แสดงถึงความเป็นไทยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางเดินที่จะเข้าไปสู่ห้องโถงภายในอาคารนะคะ นี่ก็จะมีน้ำพุค่ะ อันนี้เป็นน้ำพุนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย อันนี้จะเป็น
ข้าวไม่ได้กินข้าวเลยเธอ
โรงขนม แล้วก็ร้านขนม แล้วก็ร้านกาแฟค่ะ ส่วนนี้ก็กำลังก่อสร้างต่อเติมนะคะ กว้างใหญ่สะอาดสะอ้าน แล้วก็สดชื่นมากเลยค่ะ เราเดินมาเรื่อยๆนะคะเนี่ย ส่วนนี้ก็จะเป็น
ยังไม่ได้ถ่ายเลย
สวนนะคะ สวนหย่อม
เดี๋ยวก็ตกอีกพี่
สวยงามตกแต่งด้วยศิลปะของศิลป์ด้านของตะวันออกนะคะ ตะวันตกไม่ใช่ตะวันออกค่ะ เป็นยุโรปนะคะ รูปปั้นพวกนี้นะคะ สวนหย่อมที่จัดสวยนะคะ สดชื่นมากเลยค่ะ อันนี้เป็นทางเข้าที่จะไปร้านขนมนะคะ เราก็จะแวะ เข้าไปที่ร้านขนม แล้วก็ร้านกาแฟ ซึ่ง ผลิตภัณฑ์พวกนี้นะคะ ก็จะมาจากในส่วนของโครงการหลวง ทั้งหมดเลยค่ะ ทั้งเม็ดกาแฟ ทั้งขนมในส่วนของขนมนะคะ เราจะเข้าไป ช้อปปิ้งนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปดู
พี่ไปดูเลยค่ะขนมน้อง
งาน ด้านในนะคะ เราจัดการตัวเองให้เสร็จสรรพเรียบร้อยก่อนนะคะ นี่เป็นบริเวณรอบๆ
เดี๋ยวนะพี่เกียงขอถ่าย
มีจุดนั่งพักค่ะ สำหรับคนที่อยากจะมานั่งทานกาแฟนะคะ แล้วก็ทานขนม ผลิตภัณฑ์พวกที่เป็นขนมนะคะ มีหลากหลายมาก มีทั้งข้าวเกรียบ เป็นของผลิตภัณฑ์แปรรูปจากโครงการหลวงต่างๆ เพื่อให้เกิด มูลค่า ทั้งนมนะคะ นมสวนจิตทำเป็นไอศกรีม ทำเป็นนม สำหรับดื่มนะคะ รสชาติก็แตกต่างกันไป แพ็กเกจก็ทันสมัยนะคะ สวยงามค่ะ เมื่อกี้เราแวะเข้าไปแล้วนะคะ ภายในพิพิธภัณฑ์จะแบ่ง การจัดแสดงเป็นหมวดหมู่ โดยมีเครื่องบรรยายส่วนตัวพร้อม จอทัชสกรีนแสดงข้อมูลของชิ้นงานนะคะ อันนี้เราเข้ามาในห้องโถงแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็น ศิลปะของทางตะวันตกนะคะ เราจะมาซื้อบัตรค่ะ แต่อันนี้เขาจะไม่ นี่เป็นด้านหน้าอนุญาตให้ใช้กล้องถ่ายรูป หรือถ่ายวิดีโอได้นะคะ แต่พอเข้าไปด้านในนะคะ ซึ่งเป็นส่วนงานแสดงนั้นจะไม่อนุญาตเราต้องฝากกระเป๋านะคะ แล้วก็โทรศัพท์ ของต่างๆไว้ในล็อกเกอร์นะคะ ซึ่งข้างในจะมีเครื่องบรรยาย ทั้งหมด สิบ ภาษา คือไทย อังกฤษ ฝรั่งเศส รัสเซีย จีน เกาหลี ญี่ปุ่น เยอรมัน อิตาลี และสเปนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อ่า บัตรนะคะ ภายในจะรวบรวมผลงานของช่างสถาบันสิริกิติ์ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเก็บไว้นะคะ นี่ก็จะเป็นหนังสือคู่มือภายในว่ามีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งชิ้นงานแต่ละชิ้นก็คือเป็นเอกลักษณ์มีหนึ่งเดียวเท่านั้นทำด้วยมือนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปเราก็จะต้องดูก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้าง ความประวัติเป็นมาแต่ละชิ้นงานมีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งภายในจะบอกรายละเอียดคร่าวๆทั้งพวกเครื่องถมทองนะคะ อันนี้ค่ะ ในส่วนนี้นะคะ แต่ละชิ้นงานสวยงามมาก เป็นความละเอียดอ่อนใช้ศาสตร์และศิลป์แต่ละอย่างเนี่ยค่ะ รวมกัน เมื่อเข้าไปภายในนะคะ ชิ้นงานแต่ละชิ้นงานจะบอกความเป็นมาใช้ช่างกี่คน ใช้ระยะเวลาในการทำชิ้นงานแต่ละชิ้นนี้ กี่วันกี่เดือนกี่ปี ซึ่งแต่ละชิ้นงานเนี่ย เป็นปีค่ะ กว่าจะได้แต่ละชิ้นงานซึ่งมีความละเอียดอ่อน ซึ่งคนที่ทำนี้นะคะ เป็นลูกหลานของชาวบ้านที่ไม่ได้เรียนศิลปะ แต่เป็นความสายเลือดนะคะของคนไทยซึ่งมีความเป็นศิลปินอยู่ในตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะ ที่ถ่ายทอดออกมาแต่ละชิ้นงาน ไม่น่าเชื่อค่ะว่าเป็นชิ้นงานจากฝีมือของลูกหลานชาวบ้าน และได้รับการสนับสนุนจากสายพระเนตรอันยาวไกล ซึ่งเป็นพระมหากรุณาของพระองค์ท่านมากที่ท่านมองว่าชิ้นงานแต่ละชิ้นนี้ มันเป็นคือเอกลักษณ์ของความเป็นไทยมองนี่คือไทย ไทยจริงๆเลยค่ะ เข้าไปแล้วเราภูมิใจมาก เราดูไม่เบื่อเลยค่ะ ที่นี่จะเป็นที่รวบรวมศิลปะแต่ละชิ้นงานของไทยที่พระองค์สนับสนุนมานะคะ เราลองถามเจ้าหน้าที่คือไม่ขายนะคะ เราเก็บเป็นสมบัติของแผ่นดินนะคะ ถ้ามีเวลาอยากให้เข้ามาค่ะ ที่นี่ก็จะเปิดให้กับทางนักท่องเที่ยวนะคะ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเข้ามา ก็จะมีที่ฟังนะคะที่แปลภาษาให้ จะบ่งบอกเลยว่าชิ้นงานตรงนี้หมายเลขนี้คืออะไรนะคะ การทำทำอย่างไรใช้เวลาเท่าไหร่ อันนี้ก็คือเป็นชิ้นงานเด่นๆนะคะที่นำมาฝาก อันนี้ต้องเป็นข้อมูลที่เราได้มาจากเว็บไซต์ของงานศิลป์แผ่นดินของที่นี่เลยนะคะ เราต้องขอขอบคุณที่เราเอาชิ้นงานตรงนี้มานะคะ มาฝากให้ได้ดูกันนะคะ เมื่อเราดูเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมี อ่า รถรางออกไปส่งค่ะ ในส่วนนี้นะคะ ส่งถึงที่เลยค่ะ ถ้ามีเวลานะคะ อยากให้แวะเข้าไปดูอาคารเรียนรู้เรื่องโขน ซึ่งเป็นเรื่องราวของโขนเหมือนกัน ที่จะอยู่บริเวณเดียวกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ